ไข่ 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 น่ากิน ปูครับ ขอไข่เต็มเด้อ
พุทธังรัตนานัง มารัตธรรมรัตนานัง สังฆังรัตนัง กองไฟยาวประมาณ 10 เมตร กองไฟยาวประมาณ 10 เมตร หลวงปู่เข็มก้าวไปในกองไฟ ก้าวแรกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กองไฟยาวประมาณ 10 เมตร กองไฟยาวประมาณ 10 เมตร หลวงปู่เข็มก้าวไปในกองไฟ ก้าวแรกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย อร่อย นี่ นี่ นี่
อร่อย
ไสยศาสตร์นี้ผมเชื่อแล้ว ผมเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่นที่ 99 ผมเคยเห็นไสยศาสตร์มาด้วยสายตาผมเอง หลวงปู่เข็มเคยนั่งขัดสมาธิ ไล่เวทมนต์คาถาพุทธังรัตนานัง มารัตธรรมรัตนานัง สังฆังรัตนัง กองไฟยาวประมาณ 10 เมตร กองไฟยาวประมาณ 10 เมตร หลวงปู่เข็มก้าวไปในกองไฟ ก้าวแรก